สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้เฮามาอยู่กับต้นพริกนะคะ พี่น้อง พามาเบิ่งหยังวะติพี่น้อง พริกสามต้นที่เฮาได้ซื้อมานะคะ เป็นพริกช่อนะคะ พี่น้อง เป็นพริกช่อ ซึ่งมันเป็นกระถางน้อย ดินที่ปลูกอยู่ในนี่มันก็อาจจะบ่ทันได้เพียงพอเนาะ ซื้อมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มีเวลาปลูกลงขยายนะคะ คิดว่าจะปลูกลงใส่ในถุงแสนดี พอดีซื้อถุงแสนดีมาเพิ่งฮอดนะคะ สั่งซื้อมาเพิ่งฮอดนะคะ ที่นี่เฮามาเจอปัญหาปัญหาหนึ่งนะคะ พี่น้อง นั่นก็คือพริก หน่วยพริกของเฮานี่ เน่าก่อนที่จะได้กินสุกแหมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งลักษณะ เป็นกุ้งแห้ง หรือว่าเป็นพวกเชื้อรานะคะพี่น้อง การที่จะอยากฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่าพริกเฮานี่ มันเป็นเชื้อราหรือว่าเป็นแมลงวันทอง ก็คือเฮากะแกะออกมาเบิ่งนะคะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งลักษณะนี่ก็คือแมลงวันทองนะ จะมีแมลงวันทองมากัดมาเจาะนะคะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้พริกเฮานี่เน่า เน่าก่อนที่จะได้กินสุกนะคะ ทีนี้เฮามาเบิ่งสูตรง่ายๆนะคะ พี่น้อง ของในครัวเรือนเฮาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮาจะใช้วิธีใดในการที่แก้ไขพริกกุ้งแห้ง หรือว่าพริกที่โดนแมลงวันทองเจาะแบบนี้นะคะ ก่อนที่เฮาจะได้กินสุก เบิ่ง เริ่มที่จะสุกก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาใช้วิธีใดนะคะ แรกของในครัวของเฮาที่เฮาต้องเตรียมนั่นก็คือขี้เถ้านะคะ พี่น้อง ขี้เถ้าเนาะ เฮาไปแช่น้ำคืนหนึ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาแช่น้ำได้คืนหนึ่งแล้ว มันก็จะมีน้ำใสๆด้านบนเนี่ยนะคะ พี่น้อง เฮาก็กรองเอาแต่น้ำมัน น้ำใสๆนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งต่อมาที่เฮาต้องเตรียมอีกนั่นก็คือหอมกับกระเทียม ของที่อยู่ในครัวเฮาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง เฮาจะผ่าก่อนนะคะ ใส่หมดเลย บ่ต้องจำเป็นต้องแกะเปลือกมันออกก่อน เฮาผ่าเพื่อที่เฮาจะได้ตำได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ สารระเหยที่อยู่ในตัวของหอมกับกระเทียมนี่แหละค่ะพี่น้อง จะไปซอยเป็นเกราะป้องกันนะคะ ให้แมลงวันทอง แล้วก็พวกเชื้อโรคเชื้อราเพลี้ยที่จะมาเข้าสู่หน่วยของพริกของเฮา บ่ให้พริกเฮานี่เน่าก่อนที่จะได้เก็บกินนะคะพี่น้อง เฮาจะใส่หอมประมาณสี่ห้าหัว กระเทียมสี่ห้าหัวนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็จะตำนะคะพี่น้อง ตำให้สารระเหยมันออกมาเนี่ยจักหน่อยนะคะ ตำแหลกๆ แค่ตำนี่ก็กลิ่นก็ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ กลิ่นหอมกระเทียมโชยเลย ต่อไปเราก็จะเอาไปใส่น้ำแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันนะคะ เอาผ้าเนาะพี่น้อง เอาผ้ากรองเนี่ยสักหน่อย เดี๋ยวมันไปอุดรูขวดฟอกซี่ที่เราจะฉีดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นบ่คะ ได้สองอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปฉีดกันเลยนะคะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เราก็จะคนให้มันเข้ากันจักหน่อยหนึ่งเนาะ ให้สารละลายที่อยู่ในโตของหอมกับกระเทียมกลิ่นมันออกมาในจักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำใส่ขวดฟอกซี่เลยนะคะ น้ำขี้เถ้าเราก็ใส่ไปในนี้นะคะ ใส่ประมาณสองฝาก็พอนะคะ เพราะว่าบักพริกเราบ่ได้หลายเนาะ แต่ว่าก็มีต้นอื่น เดี๋ยวเราจะไปฉีดคือกันนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ปิดฝา แต่ว่าก่อนที่เราจะฉีด เราก็ต้องเก็บ เนี่ยค่ะ เก็บลูกที่มันสีเสียนี่ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปลามไปหน่วยอื่น เบิ่งค่ะ เนี่ย บางหน่วยเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บหน่วยที่มันเป็นออกก่อนนะคะ นี่ เก็บออกให้หมดค่ะ เก็บแล้วก็ไปทิ้งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาใหม่เนาะ โอ้ย ต้องไปเอากรรไกรมาก่อนเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดออกเลย เอา เนี่ยค่ะ ต้นนี้แล้วบ่แล้ว นี่เห็นบ่ เห็นฮอยเจาะบ่ มีรอยเจาะด้วย เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน่วยใดที่มันเน่า เฮาเก็บออกแล้วเรียบร้อย เก็บออกไปทิ้งไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเราก็จะฉีดเลยนะคะ ฉีดให้ทั่วๆ เลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ด้านล่างนำ เพิ่นจะมักมาเกาะอยู่นำใต้ใบนะคะ พวกมดพวกแมลงสามารถที่จะป้องกันแมลงศัตรูพืชได้เลยสำหรับพริกนะคะ บ่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งหรือว่าพวกแมลงวันทองมาเจาะมาไข่นะคะ พี่น้อง ฉีดพ่นได้เลย กลิ่นหอมกับกระเทียม เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ พี่น้อง เฮาก็ซ้ำ ฉีดซ้ำจัก 2-3 มื้อติดต่อกันนะคะ พริกเฮาก็จะหายนะคะ พี่น้อง ก็จะบ่ค่อยมีมดแมลงนะคะ แล้วก็จะบ่เป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ พี่น้อง ง่ายๆ เลย ของในครัวเรือนของเฮานี่แหละค่ะ พี่น้องสามารถมาใช้ประโยชน์ได้เลย สำหรับพริกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเฮาได้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ การรักษาพริกที่เป็นกุ้งแห้งหรือว่าเชื้อโรคเชื้อรานะคะ แมลงวันทองมาเจาะเนี่ยค่ะ อันดับแรกเฮาก็ต้องเก็บพริกที่มันมีปัญหาออกก่อนนะคะ เฮาก็จั่งมาเอาหอมกับกระเทียมแล้วก็โตขี้เถ้านะคะ แช่น้ำไว้คืนนึงนะคะ มาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นติดต่อกันจัก 2-3 มื้อนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้อาทิตย์ละสองเทื่อได้นะคะ พี่น้อง สำหรับสูตรนี้นะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะแตกหน่วยนะคะ เห็นบ่คะ ดอกเพิ่น พริกช่อนี่คือเพิ่นก็จะออกมาเป็นช่อเป็นช่อเลยค่ะ พี่น้อง สำหรับหน่วยเพิ่นเนี่ยค่ะ ช่อดอกเพิ่นกำลังจะแตกออกมาใหม่ เนี่ยค่ะ เฮาฉีดไว้แบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตร เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปต่อไปเฮาจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องหยังก็จั่งคอยติดตามกันไปเรื่อยๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ